ปกติเวลาเราไปร้านนวดชั่วโมงละเท่าไหร่ ประมาณชั่วโมงละ 250 ถึงชั่วโมงละ 300 คือนวดธรรมดาไม่ได้นวดจับเส้นด้วย ไม่ต้องเสียชั่วโมงละ 250 ไม่ต้องเสียชั่วโมงละ 300 แล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อคุณรู้จักตัวนี้ <laughs> นี่คือเครื่องนวดจากซาร่า นวดคอ บ่า ไหล่ แล้วก็หลังได้ทั้งตัว เดี๋ยวผมนวดให้ดู สบายอ่ะ มันสบายตัวมาก แล้วตรงนี้จะมีโหมดการปรับนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องเรากดเปิดตรงนี้ เวลาไฟสีแดงขึ้น คือมันจะเพิ่มอุณหภูมิให้เราร้อนเหมือนเราเข้าสปา ถ้าเราไม่อยากใช้ฟังก์ชันนี้เราก็แค่กดปิด ตัวนวดเนี้ยเราสามารถปรับได้เหมือนกัน จะช้าเคิ้มๆหน่อย หรือว่าเราจะปรับให้มันแรงขึ้น เราก็ปรับให้มันแรงขึ้นได้ เอาไปนวดขาเอานะ ขอแบบมีแสงไฟ นี่ เวลาไฟสีแดงขึ้นแบบนี้ อุณหภูมิความร้อนก็จะขึ้นเช่นเดียวกัน อุ่นๆ เคิ้ม สบาย สบายเลย แบบนี้คือสบาย very good ส่วนมากผมชอบนวดต้นขา คอ บ่า ไหล่ อารมณ์เหมือนเราเข้าร้านนวดชั่วโมงละ 250 ถึงชั่วโมงละ 300 เลย แต่เนี่ยชั่วโมงละ 5 บาท ไม่รู้จะถึงไหม ทุกคนน่าจะรู้ ถ้าเล่น TikTok น่าจะรู้ดี โบมิดี้นะครับ เขามีใบการันตีให้เรียบร้อยนะ ดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับ มีใบรับประกัน ใบรับรองเรียบร้อย บางทีเราใช้คนรักเรานวดนะ หรือว่าใช้เราแฟนเรานวด อาจจะเสียแพงกว่า 200-300 ก็ได้ ฝากไว้ให้พิจารณานะครับ กดสั่งได้เลยในตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายของคลิป ผมปักพิกัดไว้ให้แล้ว